ชีวิตติดขัดไม่ต้องบนบานที่ไหน ว่าบทนี้ห้านาทีก่อนนอน ชีวิตจะดีขึ้นทันตา ขอนอบน้อมก้มกราบ ระลึกถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ ธรรมทาน คติธรรม คำสอนในวันนี้ สวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน วันนี้นำเสนอเรื่องดีๆ เป็นประโยชน์มากกับทุกท่านมาฝากกันค่ะ คนทำดีแล้วไม่ได้ดี คนทำบุญไม่ขึ้น ขยันแต่ก็ยังลำบากอยู่ อยากให้ฟังเรื่องนี้ แล้วลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดู หากผู้ใดทำได้แล้วจะเห็นผลทันตา ในชีวิตของคนเรา เวลาที่มีความทุกข์พบกับอุปสรรคต่างๆ หลายๆท่านใช้วิธีสวดมนต์บทต่างๆ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้มีความคิดดี คิดบวก พร้อมสู่อุปสรรค ซึ่งได้ผลกับหลายๆคน ในชีวิตพบกับอุปสรรคต่างๆที่ฉุดรั้งชีวิตให้ตกต่ำลงเรื่อยๆ ก็มีความเชื่อกันว่าอาจจะเป็นวิบากกรรมที่ได้เคยทำไว้แต่ชาติปางก่อนส่งผล ซึ่งหลายๆท่านใช้วิธีการสวดมนต์บทต่างๆ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้มีความคิดดี พูดดี คิดบวก และมีสติ มีสมาธิพร้อมต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ หลายคนเชื่อกันว่าการสวดมนต์เจริญภาวนาช่วยเพิ่มสติ ทำให้จิตมีสมาธิ เมื่อมีสติสัมปชัญญะจึงเกิดปัญญา ทำให้สามารถมีมุมมองแก้ไขปัญหาชีวิตที่มักเรียกกันว่าแก้ไขเคราะห์กรรม ตัดเวรตัดกรรมได้อย่างถูกวิธี ยิ่งหลังสวดมนต์เจริญภาวนาแล้ว ต่อด้วยการสวดบทอธิษฐานขออโหสิกรรมกับสัตว์โลกทั้งหลาย จะช่วยให้จิตใจมีความสบายใจ มีกำลังใจเพิ่มขึ้น พร้อมสู้กับทุกปัญหาที่ต้องเผชิญในชีวิต ท่านเคยรู้สึกไหมว่าทำไมทำอะไรก็ติดขัด ขอให้ตั้งใจฟังกันนะคะ เพราะชีวิตท่านจะเปลี่ยนไป จนท่านต้องแปลกใจ ต่อไปนี้คือ เรื่องราวจากแพทย์ผ่าตัดหัวใจมือหนึ่ง ซึ่งได้มีการเปิดเผยเรื่องราวจากประสบการณ์ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร และบทขอขมาอโหสิกรรม ว่า ปกติเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน จะท่องเฉพาะบทนะโมตัสสะ กราบสามครั้งแล้วนอนเลย แต่เมื่อก่อนปีใหม่ได้หนังสือสวดมนต์มา ก็เลยได้สวดบทขอขมาอโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวร ตอนสวดครั้งแรกก็ไม่คิดอะไรมาก คิดแค่ว่าเป็นบทที่น่าสวดดี หลังจากสวดเสร็จคืนนั้น ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูแดง มานั่งคุยด้วย เธอบอกว่าเมื่อก่อนโกรธเรามาก แต่มาวันนี้ไม่โกรธแล้ว พอเราตื่นขึ้นมา เรารู้สึกว่าอิ่มเอมใจแบบอธิบายไม่ถูก พอได้คุยกับแม่ แม่ก็บอกว่า คงเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรเขามาอโหสิกรรมให้ เราก็เลยไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนก็เลยขอให้เราส่งบทสวดบทนั้นให้ พอเพื่อนเราสวด เธอก็ฝันเห็นเด็กตัวเล็กๆ เด็กตัวเล็กๆ ก็บอกเธอว่า เขากำลังจะไปเกิด เธอบอกว่า เธอรู้สึกดีใจมากๆ ก็เลยอยากจะแชร์บทสวดมนต์ให้เพื่อนๆ เผื่อใครสนใจอยากจะสวด บทอธิษฐาน ขออโหสิกรรม มีดังต่อไปนี้ กายะกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวันตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวร จองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้ เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ไกล ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดี มีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้น หายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จ จงสำเร็จพลัน ทุกประการด้วยเทอญ นิพพานัง ปัจจโย โหตุ อย่าลืมแบ่งปันบุญกุศลนี้ให้คนที่เรารัก และให้กับคนที่รักเรา แล้วชีวิตของเราก็จะดีขึ้นทันทีได้อย่างแน่นอน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน และขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลที่นำธรรมะดีๆออกมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทาน ขอนอบน้อม ก้มกราบ ระลึกถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ ทุกพระองค์ กราบ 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 สาธุ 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 ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ